สัจธรรมว่างมีครั้งที่ สองร้อยยี่สิบสอง เรื่องพูดถึงอัตตารับรู้ในความว่าง คงโหย่วฮันเหลินเมตตา เมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กราบสวัสดีองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน ด้วยความเคารพนบน้อมจริงใจ องค์เดิมก็คือองค์เดิมแต่เดิมมาของญาณตน ญาณตนคือภาวะดั้งเดิมของพวกเราเอง ไม่ต้องแสวงหาจากภายนอก พวกเราล้วนแสวงหาภายนอก จึงมีจิตใจมากมาย สิ่งที่พวกเรามองเห็น สิ่งที่พวกเราได้ยิน สิ่งที่พวกเราคิด ล้วนเป็นธรรมลักษณ์ที่มาจากใจของอัตตารับรู้เปลี่ยนแปลงออกมา ขอสำนึกคุณองค์เดิมของพวกเรา มารับความผิดบาปไร้ขอบเขต เพราะชีวิตคนอยู่ในคู่ตรงข้ามที่แยบยล พวกเราทำต่อคนอื่นก็คือทำต่อตัวเอง พวกเราเคารพคนอื่นก็คือเคารพตัวเอง พวกเราล้วงล้ำคนอื่นก็คือล้วงล้ำตนเอง ทำร้ายคนอื่นก็คือทำร้ายตนเอง ไม่มีมารยาทกับคนอื่นก็คือไม่มีมารยาทกับตนเอง ขอยอมรับผิดต่อองค์เดิมแห่งญาณตนของทุกท่าน การรับผิดกับทุกท่านก็คือสะท้อนกลับไปรับผิดกับสภาวะของอวิชชาและการยึดติดของตนเอง อัตตารับรู้ของพวกเราล้วนมองคนอื่น ฟังคนอื่น เขาไม่มองตนเอง ไม่คิดตัวเอง นี่คือความผิดและอาการป่วยที่ร้ายแรงที่สุด อะไรเรียกว่าความผิดและป่วย ก็คือสภาวะที่ไม่สะอาด ก็คือพฤติกรรมของจิตใจที่เห็นแก่ตัวและหวังผลประโยชน์ ชีวิตคนเราอยู่ในโลกมนุษย์ มามาไปไป เร่งรีบอยู่เสมอ เร่งรีบยุ่งวุ่นวาย เพราะอะไร เพราะคนเรามีชีวิตอยู่แค่พริบตาเดียว ประเดี๋ยวเดียว ประเดี๋ยวเดียว ทุกขณะพวกเราอยู่ในความไม่เที่ยง ทำไมพวกเราต้องมีอนิจจัง เพราะพวกเราอยู่ในความว่างที่เกิดดับ พวกเราอยู่ในรูปลักษณ์ว่าง พวกเราต้องเข้าใจ ชาตินี้พวกเราเป็นมนุษย์ สิ่งที่พวกเราเคยเห็น สิ่งที่พ่อแม่สอนตั้งแต่เด็ก สิ่งที่ครูบาอาจารย์สอน สิ่งที่สังคมสอน ล้วนคือพวกชื่อเสียง ผลประโยชน์ ความร่ำรวย เพื่อการเรียนที่ดี ต้องหาเงินเยอะๆ ตำแหน่งชื่อเสียงต้องอยู่ในระดับสูง เขาไม่เคยคิดว่าในร่างกายของพวกเรามีญาณตนภาวะดั้งเดิมของฟ้าดิน พวกเรามีภาวะดั้งเดิมของญาณตน ที่หลักสัจธรรมสากลเปลี่ยนแปลงออกมาเป็นอัตตาตัวตนของญาณตน อัตตาคือการพูดที่ชื่อและรูปลักษณ์ มันคือนิรันดร์ ไม่เคยเริ่มต้น ไม่เคยสิ้นสุด เราลองตื่นรู้ดู ลองแจ้งดู ลองเข้าใจให้ลึกซึ้ง ต้องคิดตนเอง ดูว่าอัตตาตัวตนมาจากไหน อัตตามาจากอัตตารับรู้ข้างในในความว่าง มาทำอะไร มาสร้างบาป มาสลายบาป ขณะที่พวกเราทำบาปอยู่ เราไม่รู้ พูดน่าฟังหน่อยก็คือ ชื่อนามสกุลของตัวเอง ตัวเองไม่รู้ คุณ คุณ คุณชื่ออะไร ชื่อนี้อยู่ที่อัตตารับรู้ข้างในความว่าง ไม่ใช่อยู่ที่ชื่อ ชื่อไม่รู้เรื่อง คืออยู่ที่อัตตารับรู้ในความว่าง อ๋อ เธอเรียกฉันหรือ ชื่อของเขา พ่อตั้งให้ อัตตารับรู้จำ เมื่อเรียกชื่อเขาก็จำฝังลึกมาก แล้วเอาชื่อนี้มาเป็นเขา นี่เรียกว่าเข้าใจผิด ความคิดของพวกเราผิดเพี้ยนไป ตลอดเวลายุ่งกับชื่อนี้และร่างกายของพวกเรา แล้วเธอต้องเหนื่อยยากลำบากวุ่นวาย กับชื่อและร่างกายนี้ มากมากน้อยน้อย มีมากมีน้อย อะไรอ่ะ จำนวนไง ยุ่งเรื่องจำนวนตัวเลข ยุ่งเรื่องจำนวนตัวเลขก็มีชะตากรรม สิ่งนั้นใช้ได้ แต่อย่าไปยึดติด ไม่เคยมีคนเอาได้ ตั้งแต่โบราณกาลมา คนที่เวียนว่ายมาเกิด ไม่เคยมีสักคนเอาจำนวนได้ นับทรัพย์สมบัติ ใช้การนับทรัพย์สมบัติมีจำนวนเท่าไหร่ ล้วนคิดแต่สิ่งนี้ พวกเราว่างๆกับเพื่อนๆนั่งคุยกัน ก็คุยเรื่องจำนวน คุยเรื่องชื่อ คุยเรื่องธรรมลักษณ์ อะไรเรียกว่าธรรมลักษณ์ เช่น รูปลักษณ์ที่เราเห็นบนท้องฟ้า เมฆ อากาศ ตะวัน จันทรา ดวงดาว ฟ้าร้อง ฟ้าแลบ ฝน ลม ห้าดาวฤกษ์ และกลุ่มดาว เหล่านี้ล้วนเป็นธรรมลักษณ์ที่หลักสัจธรรมสากลประทานให้ ธรรมลักษณ์ก็คือสภาวะในอินหยางห้าธาตุ ให้เป็นสิ่งที่มนุษย์เอามาใช้ แต่มันไม่มีจิตญาณ ท้องฟ้าที่เรามองนั้นมันไม่มีความนึกคิด เรียกว่าฟ้าแห่งธรรมลักษณ์ ฟ้าแห่งธรรมลักษณ์ไม่มีความนึกคิด ถ้ามันมีความนึกคิด พวกเรามองมันอยู่ทุกวัน ตกใจตายแน่ องค์เดิมทั้งหลาย ขอบอกกล่าวกับพวกเราอีกครั้ง สิ่งที่เธอจำได้ สิ่งที่เธอมองเห็น สิ่งที่เธอคิดได้ สิ่งที่เธอได้ยิน ทั้งหมดล้วนไม่มีความนึกคิด เธอต้องจำไว้ เธอต้องตีแตกสภาวะนี้ สิ่งที่หูเธอได้ยิน สิ่งที่ตาเธอเห็น สิ่งที่ปากเธอพูดถึง สิ่งที่ใจเธอคิดถึง การคิดคือจิตใจกับรูปลักษณ์ สิ่งที่ใจคิดนั้นเป็นรูปลักษณ์ ใจคิดรูปลักษณ์ นั่นไม่ใช่ญาณตน นั่นคือรูปลักษณ์ เห็นรูปลักษณ์ก็เห็นจิตใจ เห็นจิตใจก็เห็นรูปลักษณ์ รูปลักษณ์นี้ถ้าเป็นมีไม่มี เธอก็ไม่ทุกข์ เธอก็ไม่มีใจแล้ว ก็เพราะมีรูปลักษณ์ เธอมีดีมีชั่วอะไร อะไรลึกอะไรตื้น เธอก็จะมีสภาพจิตใจนั้นออกมา นี่เรียกว่าข้างในจิตใจ จิตใจมาจากข้างในญาณตน มีหนึ่งความคิดอวิชชา เปลี่ยนแปลงออกมา หนึ่งความคิดอวิชชาอันไหน ก็คือยึดติดรูปลักษณ์ปลอม ในรูปลักษณ์ปลอมก็คือสิ่งที่จำได้ แค่เป็นรูปลักษณ์ที่เราจำได้ ทั้งหมดคือรูปลักษณ์วัตถุ เสียงที่ฉันได้ยินคือเสียงวัตถุ เสียงนี้พริบตาเดียวก็หายไปแล้ว รูปลักษณ์นี้ประเดี๋ยวเดียวก็ไม่มีแล้ว เพราะอะไร เพราะมันไม่ใช่ลักษณะที่แท้จริง มันคือมีไม่มี มันเปลี่ยนแปลง ดังนั้นมีไม่มีคือราชาแห่งธรรม ดังนั้นรูปลักษณ์ฟ้าที่มองเห็นไม่มีความนึกคิด รูปลักษณ์คนที่เห็นไม่มีความนึกคิด ความนึกคิดอยู่ตรงไหน อยู่ที่อัตตารับรู้ในความว่าง สิ่งที่ตามองเห็น ตาไม่รู้ สิ่งที่หูได้ยิน หูก็ไม่รู้ เธอถามหู หูเอ๋ย หูเอ๋ย เธอรู้จักหูไหม หูไม่รู้ เธอถาม ดวงตา ดวงตา เธอเห็นรูป เธอรู้จักรูปไหม ดวงตาไม่รู้ หูและตาเป็นแค่เครื่องมือ เครื่องมือให้เธอใช้เท่านั้น ดวงตาไม่มีความคิด ทั้งๆที่ดวงตามอง ทำไมไม่มีความคิด ความคิดอยู่ในความว่าง อัตตารับรู้ดำเนินการ ถ้าเอาอัตตารับรู้ออกไป ดวงตาก็มองไม่ได้แล้ว หูก็ฟังไม่ได้แล้ว มันเป็นเครื่องมือ มันไม่มีความคิด ดังนั้นเธอเห็นร่างกาย ร่างกายก็ไม่มีความคิด ความคิดอยู่ที่อัตตารับรู้ เธอจะทำอะไร ทั้งหมดอยู่ที่อัตตารับรู้ในความว่าง ความจำอยู่ที่อัตตารับรู้ในความว่าง อัตตารับรู้คืออะไร คือวัตถุที่จำอยู่ในจิตใจ อยู่ข้างในความว่าง ในจิตใจเธอ อัตตารับรู้มีสภาวะแบบไหน ร่างกายเธอก็แสดงลักษณะออกมาตามอัตตารับรู้ เป็นแบบนี้มานานแค่ไหนแล้ว ไร้จุดเริ่มต้นไร้จุดสิ้นสุด ไม่เกิดไม่ดับ ล้วนอยู่ในอัตตารับรู้ อัตตารับรู้ไม่เกิดไม่ดับ ไม่มีเริ่มต้น ไม่มีจบสิ้น ยังไม่มีฟ้าดินก็มีแล้ว เพราะญาณตนของพวกเรากับอัตตารับรู้อยู่ด้วยกัน และญาณตนของพวกเรามีล่วงหน้าก่อนสิ่งที่มองเห็น สรรพสิ่งที่เธอเห็น เธอมองลักษณะฟ้า เธอมองลักษณะดิน เธอมองลักษณะคน ลักษณะธรรมวิถี มองบุคคลเรื่องราว รูปลักษณ์ที่สามารถมองเห็น ล้วนไม่มีความคิด ทั้งหมดให้ใครใช้ ให้อัตตารับรู้ในความว่างใช้ จิตใจอยู่ที่อัตตารับรู้ ในความว่าง อัตตารับรู้ควบคุมเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาในชีวิต เธอรู้หมด เธอทำเรื่องดี เธอทำเรื่องร้าย เธอทำเรื่องที่ไม่สมบูรณ์ เธอทำเรื่องที่ขาดคุณธรรม เธอรู้ เธอเข้าใจชัดเจน เช่น ผู้ชายมีแฟน จะจับมือผู้หญิง ผู้หญิงปฏิเสธ เพราะกลัวคนอื่นเห็น ใครกลัวคนเห็น ก็คือข้างในความว่าง อัตตารับรู้ กลัวคนอื่นรู้เห็น ทั้งหมดอยู่ที่อัตตารับรู้ในความว่าง เธอว่าชื่อฉัน ฉันก็ทุกข์ ร้องไห้น้ำตาไหล กลางคืนนอนไม่หลับ เพราะอะไร เพราะในความว่าง อัตตารับรู้เกิดพัวพันกัน เพราะฉะนั้นขอให้จำไว้ ขอให้จำไว้ สิ่งที่เธอเห็น สิ่งที่เธอฟัง สิ่งที่เธอคิด สิ่งที่เธอพูดถึง ทั้งหมดไม่มีความคิด สิ่งที่ไม่มีความคิด ให้ใครใช้ ให้ข้างในความว่างอัตตารับรู้ใช้ พวกเรามีชีวิตอยู่จนเลอะเลือน มีชีวิตแต่งงานอยู่กันมาห้าสิบปีแล้ว ฉันยังไม่รู้ว่าข้างในความว่างอัตตารับรู้รักเธอ ข้างในความว่างอัตตารับรู้ของเธอรักฉัน ดังนั้นสิ่งที่เรามีอยู่ในอัตตารับรู้ ฉันมีที่นาเยอะ มีทรัพย์สมบัติมาก อยู่ตรงไหน อยู่ในอัตตารับรู้ ร่างกายเธอไม่รู้ ไม่รู้นั่นคือที่นาของเธอ ไม่รู้นั่นเป็นที่ดินของเธอ นั่นคือบ้านของเธอ ร่างกายมันไม่รู้ เช่น ตอนนี้เธอเดินกลับบ้าน ทำไมเธอรู้ว่ากลับบ้าน ฉันในอัตตารับรู้ รู้ว่าอยากกลับบ้าน ไม่ใช่อยู่ที่ร่างกายอยากกลับบ้าน ร่างกายไม่รู้ ดังนั้นทำไมหมอรักษาโรคปลอมไม่ได้ เพราะรักษาอัตตารับรู้ไม่ได้ จะรักษาอัตตารับรู้อย่างไร ต้องเอามีไม่มีมารักษา บนฟ้าในดิน สรรพเรื่องสรรพสิ่ง เอามาเทียบดู อันไหนบ้างไม่ใช่มีไม่มีว่างไม่ว่าง เธอทางตาดู ทุกรูปลักษณ์ ทุกธรรมวิถี ทุกสภาวะ ทุกสภาพล้วนมีไม่มีว่างไม่ว่าง เธอเอามาเทียบดู ต้นไม้ ใบไม้ ดอกไม้ ต้นหญ้า ทุกรูปลักษณ์ฟ้า รูปลักษณ์ดิน รูปลักษณ์คน ล้วนเป็นหนึ่งแก่นแท้ หนึ่งลักษณ์รวม มันทั้งหมดมีไม่มีว่างไม่ว่าง รวมทั้งสิ่งที่ไร้รูปลักษณ์ ก็มีไม่มีว่างไม่ว่างเช่นกัน คนเราจะเป็นคนก็ต้องมีไม่มีว่างไม่ว่าง ที่มาที่ไปก็ต้องมีไม่มีว่างไม่ว่าง คนนี้ตายก็ต้องมีไม่มีว่างไม่ว่าง ตายแล้วมาเกิดอีกก็ยังอยู่ในมีไม่มีว่างไม่ว่าง มิเช่นนั้นก็ทำอะไรไม่ได้เลย ไม่มีสักหนึ่งสภาวะสามารถออกห่างจากมีไม่มีว่างไม่ว่าง นี่เรียกว่าหลักสัจธรรมสากล หรือหลักสัจธรรมส่วนรวม กับเธอเป็นเอกภาพ หลักสัจธรรมส่วนรวมล้วนมีไม่มีว่างไม่ว่าง ทฤษฎีที่เธอพูด อารยธรรมที่เธอกล่าวถึง ไม่ใช่ภาวะดั้งเดิมของฟ้าดิน ภาวะดั้งเดิมคือมีไม่มีว่างไม่ว่าง อยู่ในฟ้าปางหลัง อยู่ในลักษณะ ดังนั้นพวกเราอยู่ในฟ้าปางหลังแล้ว อยู่ในรูปลักษณ์และธรรมวิถี รูปลักษณ์นี้มีผันเป็นมีไม่มี ดังนั้นเมื่อมีไม่มีมันก็ว่างไม่ว่าง ว่างไม่ว่างก็กลับคืนสู่ฟ้าปางก่อนที่ว่างไม่ว่างมีไม่มี ก็คือกลับคืนสู่ญาณตนของพวกเราว่างแท้แยบยลมี พวกเราจากมีไม่มีกลับสู่ว่างไม่ว่าง จากว่างไม่ว่างกลับไปสู่ว่างไม่ว่างมีไม่มีอีกครั้ง ก็กลับคืนสู่อมตะหลักธรรมสากล หลักสัจธรรมไร้การเกิด ก็คือต้นกำเนิดดั้งเดิมที่สร้างสรรค์ฟ้าดินสรรพสิ่ง มันคือกฎธรรมชาติที่ยิ่งใหญ่ ไม่มีชื่อ ไม่มีนามสกุล ไม่มีลักษณะ ไม่มีเสียง ไม่มีรส ไม่มีกลิ่น ไม่มีสี มันคือภาวะดั้งเดิม มันคือลักษณะแท้จริง คือลักษณะที่ไม่มีที่ใดไม่ใช่ลักษณะ คือลักษณะธรรมวิถีแยบยล นี่เรียกว่าดั้งเดิม ไม่มีใครสักคนสามารถออกจากอัตตารับรู้ เธอรู้ไหม แต่ว่าไม่มีคนรู้ ทำไมเธอเป็นลูกชายของฉัน ทำไมเธอเป็นลูกสาวของฉัน เพราะอัตตารับรู้เป็น เธอต้องตีแตกทางโลก เธอต้องตีแตกชีวิตที่เปลี่ยนแปลง และสภาพของกรรมสนองทั้งปวงในโลกมนุษย์ เขามีปัจจัยกรรมตอบสนอง แหล่งปัจจัยทั้งปวง แหล่งที่มาที่ไปทั้งปวง ทั้งหมดปรากฏออกมาจากอัตตารับรู้ข้างในความว่าง เธอรู้หรือไม่รู้ เขาคือกุญแจขับเคลื่อน เป็นกุญแจสารพัดนึก เธอจะศึกษาพระสูตรเว่ยหลัง คัมภีร์วัชระ เธอก็ต้องเรียนรู้เข้าไปในอัตตารับรู้ก่อน แล้วจึงพูดออกมาได้ มันยังไม่ใช่อัตตารับรู้ที่แน่แท้ มันเป็นเครื่องมือทางธรรมชนิดหนึ่งของอัตตารับรู้ ที่เธอเรียนรู้นั้นเป็นเครื่องมือทางธรรม ไม่ใช่ภาวะดั้งเดิม ภาวะดั้งเดิมคืออัตตารับรู้ อัตตารับรู้ใช้ ดังนั้นที่เธอเรียนรู้เป็นเรื่องที่อัตตารับรู้เท่านั้น ไม่เกี่ยวข้องกับการเกิดตาย ที่เกี่ยวข้องกับการเกิดตาย ต้องเรียนรู้จนอัตตารับรู้มีไม่มีว่างไม่ว่าง อัตตารับรู้สามารถมีไม่มี บุคคลนี้สามารถพ้นจากสามโลกแล้ว ไม่อยู่ในห้าธาตุแล้ว อัตตารับรู้มีไม่มี มันก็ว่างไม่ว่าง เขาก็ไม่มีเรื่องราวใดๆติดขัด ค้างคาอีกแล้ว ทำไมพวกเราต้องชกต่อยกัน ทำไมต้องมีอคติกัน ทำไมพวกเราไม่คุยกัน เพราะในอัตตารับรู้ขัดข้อง จิตใจนั้นมีตะขอใหญ่ ตะขอเล็ก เกี่ยวไปเกี่ยวมา เกี่ยวอะไร เกี่ยวอัตตารับรู้ แต่ก่อนพวกเราอยู่ด้วยกัน ยิ้มไม่หยุด แต่ตอนนี้ทำไมไม่ยิ้ม ทำไมหน้าบึ้งตึง เพราะอัตตารับรู้เกี่ยวไว้ เมื่ออัตตารับรู้เกี่ยวไว้ ปากเธอก็พูดไม่ออกแล้ว อัตตารับรู้ติดขัด ติดที่ขอเกี่ยว ฉันก็พูดไม่ออก ตัวอย่างเช่น มีครอบครัวหนึ่ง กับอีกหนึ่งครอบครัวข้างบ้านไม่คุยกัน เป็นเวลานานแปดปี เพราะหนึ่งคำพูด ทำให้ไม่พูดไม่จากันแปดปี สองครอบครัวบ้านติดกัน เดิมเป็นเพื่อนดีกัน หนึ่งอัตตารับรู้ติดค้างอยู่ ทำให้ไม่พูดกันแปดปี แค่หนึ่งคำพูดที่ไม่ดี อัตตารับรู้แล้ว มีอคติแล้ว ข้าพเจ้าช่วยพวกเขาพูดไกล่เกลี่ย สุดท้ายก็จับมือคุยกัน เพราะอะไร เพราะอัตตารับรู้เอาออกไปแล้ว ก็คือเปิดประตูใจของเธอ เปิดล็อกหัวใจออก กระโดดข้ามการเกิดตายของเธอ การเกิดตายของพวกเราล้วนติดขัดอยู่ในอัตตารับรู้ ข้างในติดอยู่ลึกมาก มันเป็นของปลอม อย่าทำเป็นโศกเศร้า น่าเวทนา เป็นคนที่น่าโกรธมาก เพราะอะไร เพราะหลงไหลในอัตตารับรู้ ไม่รู้ว่ามันคือมีไม่มี ถ้าอัตตารับรู้มีไม่มีแล้ว เธอยังจะไม่คุยกับใครอีกหรือ ก็เพราะถูกสิ่งที่อัตตารับรู้ อัตตายึดติด อัตตาทิฏฐิ อัตตาโอ้อวดปิดกั้นอยู่ ดังนั้นหากข้าพเจ้าพูดจาไม่น่าฟัง เสียมารยาทกับทุกท่าน พวกเธอต้องให้อภัยแล้วให้อภัยอีก ยกโทษแล้วยกโทษอีก โอบอุ้มแล้วโอบอุ้มอีก ข้าพเจ้าสำนึกคุณไร้ขอบเขต ขอขมากรรมกับทุกท่าน รับผิดแล้วรับผิดอีก ความผิดบาปทั้งปวง ข้าพเจ้าขอแก้ไขให้ดีขึ้น ปรับปรุงเป็นคนใหม่ ต้องแก้ไขอัตตารับรู้ที่ไม่ดีให้หมดไป เพื่อให้อัตตารับรู้กลับคืนสู่มีไม่มีว่างไม่ว่าง สำนึกคุณแล้วสำนึกคุณอีก ขอบคุณแล้วขอบคุณอีก